เจ้าเป็นออโตบอทที่ห้ามออปติมัส แต่ไม่ห้ามเราจะตัดสินใจเราสำคัญ เดาวของเราจะต้องรอด ไม่ พวกเราได้เป็นเทพเจ้าเราทั้งหมด แต่ตอนนี้ขอละ ไม่เพียงหนึ่งเดียว ตอนนี้ดาวของข้าต่างหาก ฉันจะกู้โลกใบนี้ไว้ แกเหรอวีรบุรุษ ฮะ คิดว่าเป็นวีรบุรุษเหรอ เปล่า ฉันแค่คนสงสาร เสายังเปิดอยู่ ไปเลยพี่ พี่ไปเลย มาเลย พี่ไปเลย พังเสานั่นลงมาเลย ตอนนี้เรามาพักรบกันก่อน ข้าต้องการพามาเป็นผู้จัดการทั้งหมด และอีกอย่าง ไร้ซึ่งข้าเจ้าจะมีคุณค่าอะไรอีกพาม งั้นมาหาคำตอบกันเลย ออปติมัส ทั้งหมดที่ข้าต้องการก็เพียงให้ดาวของเราอยู่รอด เจ้าต้องเข้าใจว่าทำไมข้าถึงต้องทรยศเจ้า ท่านไม่ได้ทรยศต่อข้า แต่ทรยศต่อตนเอง อย่าออปติมัส